กินกุ้งเผายักษ์บรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ร้านกู๊ดวิวพระนคร ร้านอาหารริมน้ำที่ดังและขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย ร้านอยู่ในตำบลบ้านลุนอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนบรรยากาศการตกแต่งร้านจะเป็นเรือนไทยหลังใหญ่ เดินทะลุเข้าไปข้างในจะเป็นแพริมน้ำเจ้าพระยา วิวดีมาก ลมเย็นสบายลมลื่นสุดๆ ส่วนอาหารเขามีให้เลือกกว่า 100 รายการเลยนะ มีทั้งอาหารไทย ซีฟู้ด แต่ละเมนูคือเอาใจคนชอบรสแซ่บๆ รสจัดจ้าน เมนูซิกเนเจอร์ของเขาถ้าบอกแบบไม่ต้องเดานะ ก็เป็นกุ้งเผาเนี่ยแหละ เอาไปย่างบนเตาถ่านมันเยิ้มๆ ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าข้อมืออีก ราคาอยู่ประมาณโลละ 1,800 บาท จะเห็นมันกุ้งแบบเยิ้มๆเลย สดทุกตัว เนื้อแน่นๆ กินตอนร้อนๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขานะเด็ดมาก ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ ราคา 350 บาท เสิร์ฟมาแบบหม้อไฟล้นๆแบบนี้เลย เนื้อไข่ตุ๋นนุ่มมากๆ ข้างในก็จะมีกุ้งหมึก และก็ปูอัดแอบเห็นกรรเชียงปูด้วย อลังการมากต้องสั่งเลย ยังมีห่อหมกมะพร้าวอ่อน ราคา 250 บาท เนื้อห่อหมกจะละมุนมาก ได้กลิ่นเครื่องแกงชัดเจน แล้วได้ความหอมและรสหวานจากมะพร้าว กินใส่ข้าวสวยคือฟินสุดๆ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำจานนี้ 300 บาท ซึ่งให้เยอะมากนะ กุ้งแม่น้ำมันเยิ้มๆหนึ่งตัว ผัดไทยเส้นเหนียวนุ่มรสชาติถูกปากอยู่แล้วก็ผัดชาวเกาะ เนื้อปลาและกุ้งผัดเข้าซอสอย่างดี รสจัดจ้านน่ากินสุดๆ ทั้งยำใบเหลียงกรอบ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแยกให้จิ้มด้วย เอาเป็นว่านอกจากเมนูที่อร่อยน่ากินแล้ว บรรยากาศก็ feel good สุดๆ เป็นร้านสำหรับครอบครัวเลยค่ะ ร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ เปิดทุกวันโทรจองโต๊ะได้เลย